เขา
เอ้า โอ้
น้องคำแพงคือสิ สาวผู้สุดท้ายไหม ทา
ไปฉัน
ก้อนแหละ
กุลา
ทาทาทาก้อนละ
เออ
ทาอายอีกบ่โดน
เอ้ยพ่อใจไหล
สิกลับมา
ไปไป
หมดอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคือทอดเจ้า คือนางคือทอดพี่
เฮ้า
ก็อยากจากใจ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามปี มีเงินทองเมื่อไรสีไปละสู่ขออาคุย
โอ้ย
ตึงจางว่า ขี่ป่าเก่าเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้า นั้นเป็นไป มันลายตา อายเอื้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ อย่าลืมหมู่เฮาเด้อพี่น้อง
ฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนทางไลฟ์สดกันแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเฮาน้ำเด้อ
บึงจางปางป่า ขี่ป่าเก่าเรียงกาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้า ย่านย่านย่านแต่เจ้า ย่าน แต่เจ้า ย่านย่านย่านแต่เจ้า
เออเขามาว่ะ
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ทัวร์ลงซะเนาะ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
เมื่อกี้โต๊ะปลอมเมื่อกี้โต๊ะปลอม เมื่อกี้โต๊ะปลอม
เออเมื่อกี้
บ่แมนบ่แมน
เป็นยังไง
บ่หันอะอันเปิ้ลเขาล่างเปิ้ลเขาล่าง
โอ้
เหมือน
เปิ้ลเขาล่าง
โอ้
อย่าไปหาไก่น้องหลายโอ้
สั้นแล้วมันอยู่ใกล้กันมันดูดกัน ไป
ย่านแต่เจ้า ย่านย่านย่านแต่เจ้า อีกรอบหนึ่งย่าน แต่เจ้าไป ย่านย่านย่านแต่เจ้า นั่นเป็นไป มันลายตา อายเอื้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
กราบขอบพระคุณนะคะพี่น้องนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเรานะคะหวังว่าโอกาสหน้าและโอกาสต่อๆไปพี่น้องจะให้ความหักความแพงหมู่เฮาแบบนี้นะคะ
จ้ะ
ไลฟ์ข้างบ้านนะคะจังไหนก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะโบดำลำซิ่งขอบคุณน้องแอมค่ะ
เย้
ขอบคุณน้องใบเฟิร์น น้องใบภู
โอ้ย มันคนละไล่มันคนละไล่
โอ้น้องอาโคแมกกาซีน ชัยยาดาดา
และโบดำลำซิ
ลำเซ
The Chicken Band ใช่ทุกสำเนียงค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจารย์แคมอาจารย์เบิร์ตนะคะ ขอบคุณน้องอีทนะคะ พี่ทิพย์นะคะ ขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านด็อกเตอร์นะคะ
อ่ะ
นะคะท่านอาจารย์วีรยุทธ์ศรีคุณหริวนะคะ
ค่ะ
เต็มชื่อพดว่าค่ะอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ต๊อกนะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า
อาจารย์อะไรเอ่ย
อาจารย์จัสติน
จัสติน
ว้า
ว้าว
ว
จะเห็นเขาเล่นแบบพินอยู่แบบละไมหันษาและออทิสาหมอลำแบน
จ้ะ
อ๋อ
นะคะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณแฮก ไอแฮกไอแฮกเอ
ขอบคุณ
อ
ขอบคุณแฮกไลท์
ไรยัง
อะไรยัง
กระสร้างเพื่อนเถอะ
ไรยัง ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ทาง บกล้าบอกบกล้าบอกหลายปะ
ทางไหน ทางไหน
คุณทศพลเนี่ยสิบอกละตำแหน่งเราตำแหน่งเรา
โอ้ ขอบคุณศาสตราจารย์ดรอปสป คุณทศพลครับ
เย้
รับหลายตำแหน่ง
ทุกคนเลยนะคะน้องแบดน้องน้องแบดน้องแมมมอสนะคะแล้วก็น้องอะไรนะน้องโดมน้องป้อม
จ้า น้องป้อม
น้องป้อมขอบคุณทุกคนเลยนะฮะ
จ้า
พอกันอีพี่นานะคะขอบคุณเอฟ
ครับผม
ซี ทุกๆบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์โบนะคะ เราได้เห็นลูกสาวที่น่ารักของเราค่ะ เนี่ยค่ะ ความน่ารักของลูกสาว
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ